สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่บ้านหนองกุนเซิน อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ดินแดนแห่งความอบอุ่นที่มีวิถีชีวิตการประกอบอาชีพประมงพื้นบ้าน และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ยังคงงดงามไม่เสื่อมคลาย วิถีของชาวบ้านหนองกุงเซิน ผูกพันกับน้ำมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ที่นี่มีอาชีพประมงพื้นบ้านน้ำจืดเป็นเอกลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นการวางอวน ดักปลา หรือเลี้ยงปลาในกระสัง ทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยความรู้ ภูมิปัญญา และหัวใจแห่งการอนุรักษ์ธรรมชาติ บ้านหนองกุงเซินได้ขึ้นชื่อเป็นบ้านที่มีปลาน้ำจืดจากธรรมชาติมากมาย ได้มีการนำปลามาแปรรูปเพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ปลาซิวทรงเครื่องเป็นการนำปลาซิวที่ตากแห้งเก็บไว้มาทอดผสมกับสมุนไพรทอดกรอบและปรุงรสโดยสูตรเฉพาะ กรอบอร่อย กินเล่นก็เพลิน กินกับข้าวก็อร่อย เป็นภูมิปัญญาโดดเด่นของที่นี่ค่ะ ปลาแก่แดดคือปลานิลจากแหล่งธรรมชาตินำมาแล่ล้างน้ำเกลือ แล้วตากแดดให้แห้ง เป็นวิธีการถนอมอาหารแบบหนึ่ง ซึ่งเมื่อต้องการรับประทานสามารถนำไปทอดหรือปิ้งก็ได้ ปลาซิว ปลาสร้อยตัวเล็กๆ ที่ติดแหของชาวประมงในหมู่บ้าน หากจำหน่ายสดไม่มีราคา จึงนำมาแล่เอาไส้ออก แล้วนำมาวางเป็นวงกลมลักษณะเหมือนดาว จึงเรียกว่าปลาดาว แล้วนำไปตากแดดจนแห้ง แล้วนำไปจำหน่าย เป็นวิธีการถนอมอาหารและเพิ่มมูลค่า สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ เมื่อต้องการรับประทานจึงนำมาทอดในน้ำมันให้เหลืองกรอบอร่อยเป็นของฝากยอดนิยมของนักท่องเที่ยวมากๆเลย จากชุมชนแวะไปไม่ไกล เราจะได้พบกับบรรยากาศสุดชิลที่เขื่อนอุบลรัตน์หรือที่ใครๆเรียกว่าพัทยาสองแห่งขอนแก่นค่ะ อาจจะนั่งซาเล้งไปชมวิวสวยๆลมเย็นๆเหมาะกับการพักผ่อน นั่งจิบกาแฟริมเขื่อน หรือถ่ายรูปวิวสวยๆยามเย็น อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของบ้านหนองกุงเซินข้าวต้มหัวงอกขนมพื้นบ้านที่มีเอกลักษณ์ชุมชน วัตถุดิบหลักคือข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวไส้ถั่วลิสงต้มคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ไส้กล้วยน้ำว้า แล้วห่อด้วยใบตองเป็นมัดเอาไปต้มให้สุกแล้วมาหั่นเป็นชิ้นๆคลุกกับมะพร้าวขูดโรยน้ำตาลทราย แล้วจัดเสิร์ฟสีขาวของมะพร้าวขูดที่ดูคล้ายกับผมหงอกของคนแก่ จึงเรียกว่าข้าวต้มหัวงอก นอกจากของกินอร่อยที่นี่เรายังได้เรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านอีกมากมายค่ะ ทั้งการทำพัดตุงหรือตุงใยแมงมุม เป็นตุงที่ทำจากเส้นด้ายจากเส้นฝ้ายหรือเส้นไหม ผูกโยงกันคล้ายใยแมงมุม นิยมใช้แขวนตกแต่งไว้หน้าพระประธาน หรือโดยรอบในงานพิธีกรรม ใช้ในการปกป้องคุ้มครองตามความเชื่อถือของแต่ละท้องถิ่นที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ จนกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าที่ควรแก่การบันทึกไว้ให้ลูกหลานเรียนรู้สืบไป และกิจกรรมสานปลาสานใจที่สอนให้ทุกคนได้ลองทำของที่ระลึก เป็นการนำวัสดุขนาดเล็กและยาว มาขัดหรือสานกันจนเป็นชิ้นงาน เช่นตะกร้าของใช้ หรือพยัญชนะอื่นๆ มีการสานให้เป็นลวดลายที่แตกต่างกันไป สานปลาสานใจเป็นการนำวัสดุธรรมชาติอาทิ ใบมะพร้าวใบลาน มาจักสานเป็นของเล่นย้อนยุคหรือเครื่องแขวน
ขอฝากนักท่องเที่ยวทุกท่านที่เดินทางมาช่วยสนับสนุนพี่น้องตามรายทางที่ผลิตภัณฑ์ปลาที่เรามีอยู่ มีทุกอย่างครับที่พี่น้องต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาส้ม ปลาซิวแก้ว หรือปลาแก่แดด ซึ่งในส่วนนี้ชุมชนเราต้องการให้ท่านได้ชิมได้ช็อปได้ทุกเวลา ขอบคุณครับ
บ้านหนองกุงเซิน ชุมชนเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความอบอุ่น และเสน่ห์ของวิถีชีวิตที่น่าหลงใหล ที่นี่ไม่เพียงให้คุณได้พักผ่อน แต่ยังได้เรียนรู้ ได้แรงบันดาลใจ และได้เติมพลังจากธรรมชาติและผู้คน มาเที่ยวมาเรียนรู้มาสัมผัส แล้วคุณจะหลงรักบ้านหนองกุงเซินเหมือนที่เราหลงรักค่ะ
พัทยาสองลือกล้อง ท้องทะเลอีสาน เล่าขานปลากระชัง บั้งไฟประเพณี ของดีปลาร้าบอง ส้มปลาตองหนองกุงเซิน ขอเชิญชวนพี่น้องนักท่องเที่ยว เดินทางมาเที่ยวชิมช็อป ดูบรรยากาศอันสดชื่น ธรรมชาติที่สวยงามของชุมชนบ้านท่องเที่ยวบ้านหนองกุงเซินหมู่ที่ 1 ท่านมาที่นี่ท่านจะเจอแต่ความประทับใจกลับไป ได้ผลิตภัณฑ์อาหารอร่อยๆ จากการแปรรูปปลาของชุมชนชาวบ้านหนองกุงเซิน ไปฝากญาติพี่น้องของท่านด้วยความประทับใจกับการเดินทางมาเที่ยวที่นี่ ขอบคุณครับ